สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามา cast เกมกันนะครับ วันนี้มีน้องๆขอมานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ ROV นะครับ เกมแรกนะครับ วันนี้เราจะหยิบตัวไหนมา เดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ วันนี้ทีมสุ่มนะครับ ไม่ใช่ทีมที่เราตั้งกันมานะครับ เป็นทีมสุ่มครับ มาผมอยู่ในตำแหน่งฟาร์มครับวันนี้ ผมจะเป็นป่านะครับ ดูว่าผมจะสามารถหยิบตัวไหนขึ้นมาเล่นได้บ้างนะครับ ต้องดูสถานการณ์ครับ ดูว่าทีมฝั่งคู่ต่อสู้นะครับ เขาเลือกตัวไหนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะชนะหรือเปล่า <laughs> เกมนี้ไม่ง่ายครับ เกมนี้ไม่ง่าย ดูที่ว่าเราจะหยิบตัว Assassin หรือว่าเป็น carry ดีนะครับ ส่วนมากที่ถนัดนะครับเป็น Assassin นะครับผม แล้วก็ carry รองลงมาครับ ถ้า fighter ครับ fighter ก็ได้ครับ แต่ผมไม่นิยมหยิบมาฟาร์มนะครับ เพราะว่ามันช้า ถ้าเป็น carry ก็ได้ครับ แต่ทีมต้องแน่นๆนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้เวลาฟาร์มนิดนึงกว่าเราจะเกิดนะครับ คู่ต่อสู้โหหยิบแต่ตัวแบบ ตัวหนักๆมาแล้ว อย่างมอทอสนี่ต้องหาตัวมาปราบครับ แล้วก็เซฟิตครับ เซฟิตซาต้านะครับ ถ้าทีมฝั่งคู่ต่อสู้ฝีมือพอนะครับ เราก็อาจจะทำงานลำบากครับ ฝั่งเรามีฟอเรนติโนครับ แล้วก็แรดครับ มาดูว่าเราจะไหวไหมเขาหยิบเคสขึ้นมาครับ ฝั่งแทงครับ มีทั้งเคสแล้วก็มอทอสครับ ดูว่าเราจะไหวไหมเอาตัวไหนดีตัวไหนดี ลิงไม่ได้ครับ ลิงไม่ได้ อ่ะเล่นรอดีกว่า โอเคครับ เดี๋ยวเราหยิบ carry มาฟาร์มครับ ก็ใช้ rune ของคิวเลนนะครับ ปกติผมใช้ rune ของคิวเลนนะครับ Assassin แล้วก็ carry เราจะสู้ไหวไหมนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ นานๆทีนะครับหยิบ carry มาฟาร์ม เพราะว่าต้องดูสถานการณ์ครับ ถ้าเจอแทงผมต้องหยิบ carry ขึ้นมาฟาร์มครับ ถ้าฝั่งคู่ต่อสู้ไม่มี assassin นะครับที่ล้วงได้ไวนะครับ ผมก็จะหยิบ carry มาครับ เซฟิตนี่ยากอยู่ครับ ถ้าจะใช้มาล้วงนะครับล้วง carry ต้องถ้าเกิดจะเข้ากับ carry ต้องเข้าทั้งทีมนะครับเซฟิต มาครับเรามาเริ่มกัน เดี๋ยวเราก็จะฟาร์มกันไปก่อนนะครับถ้ายังไม่โดนเวทป่านะครับ
ราชินีต้องหลับไหลสรรพสัตว์ต้องล้มตาย เพียงเพราะเด็กขี้สงสัย ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
ต้องบอกตรงๆนะครับว่าผมไม่ได้ cast เกมนานแล้วนะครับ ก็ ช่วงนี้ต้องเข้าสวนเข้าป่าครับวันนี้ก็ต้องเข้าสวนเลยครับแต่ขอเวลา cast เกมก่อนหาตังค์ก่อน เคสครับเข้ามาป่วนป่าแล้วครับเสร็จไปหนึ่ง มาดูครับเดี๋ยวเราจะเก็บมอทอสครับว่าฟลอเรนติโนจะช่วยเราได้หรือเปล่า โอเคครับน่าจะได้ครับน่าจะได้ครับน่าจะได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปป่าต่อ
หว่านเมล็ดความสุข และรอเก็บเกี่ยวมันใน
ซาต้าครับซาต้าครับลงมาครับจะรอดหรือเปล่าซาต้าครับซาต้าครับซาต้าโอ้ย รอดไปได้ครับ มาครับหนีอย่างเดียวครับเราตอนนี้ skill ยังไม่พร้อม ต้องไปฟาร์มก่อนนะครับ carry ต้องรอให้แบบ late game นิดนึงครับเราจะเกิดกับ สำหรับ Eland'oor นะครับ
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด แต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่น เมื่อกระแสความมืดจางหาย แต่ความดีจะยังคงอยู่ตลอดไป
An ally has been defeated.
ราชินีต้องหลับไหลสรรพสัตว์ต้องล้มตาย
An enemy has been defeated.
เยี่ยม
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ต้องหนีก่อนนะครับ เราต้องหนีก่อน เราสู้แวนไม่ได้ เอา กดผิดครับ <laughs> กด skill ผิดครับ เรียบร้อย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราต้องรอของก่อนนะครับ รอ late game ก่อน รอของก่อนครับ ตอนนี้เงินยังน้อยครับ
ปกป้องเอทานอร์เยี่ยงชีพ
ถอยเลนมังกรของเราถูกโจมตี ศัตรูกำลังโจมตีเอาไปซะ
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้ ความไม่แน่นอน
An ally has been defeated. You have been defeated.
ถอย แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
ฟ้าสางแล้วได้เวลาออก
มาดูกันครับ เราจะได้เกิดไหมครับ เกมนี้ เกมนี้กูต้องเกิดครับ ไม่เกิดไม่ได้ เมื่อคืนนี้แพ้5ตารวดเลยครับ กะจะแคสเกมแบบหล่อๆครับ เลยไม่เอาเลยเมื่อคืน
ที่ต้องการ
มาครับ เราฟาร์มไปก่อน ใจเย็นๆครับ ดีนะครับ ทีมเรายังมีสติอยู่ครับยังไม่บูมบามครับ อย่าเพิ่งไปบวกเยอะครับ เพราะว่าเดี๋ยว late game มายังไงเราก็กดได้ครับ
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู
คือทีมจริงๆทีมผมก็เล่นดีนะครับ เนี่ยตอนนี้ ก็ถือว่าเล่นดีเขาไม่บูมบามไม่อะไรกันก็ดูแลป้อมก่อน มาแล้วครับ ฝั่งนั้นน่าเหมือนจะเอา dark ครับ ดูว่า เราจะเข้าไปหยุดยั้งเขาได้หรือเปล่า ดีครับ โอ้โห เราน่าจะได้เปรียบครับ ได้เปรียบแล้วครับ เราน่าจะเก็บได้ครับ ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า เจอแต่ตัวหนาๆครับ มาดูครับ เก็บแปลงร่างครับ เรียบร้อยผม
Enemy onslaught.
โจมตี
An enemy has been defeated.
ลุยแล้วนะ
Double kill.
ฟอร์เรนครับ ฟอร์เรนกู้หน้าของทีมเราขึ้นมาได้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปฟาร์มกันต่อ ตอนนี้ สกอร์คือ <coughs> ผมพลาดไป3แล้วครับ assist ไป2ครับ ตอนนี้เงินเรายังไม่พร้อม ไม่มีโอกาสเข้าไปหยิบ dragon ได้เลยครับ เพราะว่า ฝั่งตรงข้ามก็มาป่วนครับ แต่เริ่มต้นมาก็คือว่าได้ dark มาละ dark มาละ1แต่ตังก็ยังไม่พอครับ มาเราจะเก็บแวนครับกับไวโอเลต <coughs> เดี๋ยวเราจะเก็บแวนนะครับ
ราชินีต้องกลับไป
โอเคครับ ได้ครับ ได้มาอีก1ป้อมครับ เราเก็บป้อมมาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราก็ ฟาร์มไปก่อน นะครับ เอาดราก้อนครับ ตอนนี้ของเราเริ่มมาแล้วครับ <coughs> เริ่มบวกได้แบบ ไม่ต้องกลัวแล้วครับ มา เรามาเก็บเซฟิตได้หรือเปล่า ไม่ได้ครับ หนีครับ เซฟิตหนี เก็บซาต้าดีกว่า ได้ไหม ฟอเรนติโนจัดแล้วครับ นะครับ ได้ป้อมไหมครับ แวนห้าวจริงๆ ดูแวนห้าวจริงๆครับ <coughs> มาถอยก่อนดีกว่าเรา เลือดเหลือน้อย ฟาร์มก่อนครับ ฟาร์มก่อน เพื่อนๆถอยก่อนครับ อย่าพึ่งนะครับ ขอฟาร์มก่อนครับ ใจเย็นถอยก่อนถอยก่อน <coughs> ทีมเราถอยแล้วนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็คือว่ามีภารกิจเยอะเลยครับ วันนี้นั่ง cast เกมในป่า <coughs> พอดีงานสวนก็ต้องทำนะครับวันนี้ฝนตกหนักมาก มาแวนมา ถ้าแวนกล้าบวกก็จะบวกครับ <coughs> ตอนนี้เราได้แล้ว พร้อมบวก <coughs> รอเพื่อนมาเอา dark ครับ ดูว่าเราจะเอา dark ได้หรือเปล่า ผมว่าต้องโดนป่วนแน่เลย มาลุ้นครับ มาลุ้นลุ้นลุ้น มาแล้วครับ ฝั่งตรงข้ามมาเลนกลาง เราต้องดูเซฟิตครับ จะมาฝั่งไหน นี่ครับเซฟิตมาแล้วเซฟิตมาแล้ว เซฟิตไม่เข้าครับ เซฟิตไปดู ดาร์กครับเราเก็บแวนกันครับได้หรือเปล่าแวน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  โอ้ยแวนแวน โอ้โห แวนเป็นโตโร่นะครับเก็บเราจะหนีเคสได้หรือเปล่า อย่ากด skill ผิดนะครับโมโหผิดแหละ มัน ping ครับ สัญญาณไม่ค่อยดีครับ พอดี stream กลางป่าครับบางทีก็เป็นตะกุกตะกัก มาครับของเรายังไม่เยอะเลย <coughs> คือเราไม่ได้คิดจะบวกนะครับแต่ฝั่งตรงข้าม ห้าวครับกำลังห้าว บอกเลยว่าห้าว อู้สัญญาณครับสัญญาณผม ping มากเลยนะตอนนี้ เอาละครับมอทอสกับโตโร่ครับบวกกันครับ จะกินกันลงหรือเปล่า มาครับ <coughs> เราไปช่วยโตโร่ดีกว่า จะทันไหม ทันหรือเปล่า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  <coughs> โตโร่เราเดี้ยงไปแล้วครับ มาครับเราจะได้ไหมตัวไหนไม่ได้ไหม ฝั่งเราไม่ไหวแล้วครับถอยก่อน มาเก็บมอทอสกันกับไวโอเลตครับ ขอความช่วยเหลือครับไวโอเลต ได้ครับสบาย มาครับของเราเริ่มมาแล้วครับ <coughs> ฝั่งตรงข้ามก็ได้ป้อมเราเข้ามาเยอะแล้วครับ แหวนเวทปลาแล้วครับ ได้ไหมได้ไหม เพื่อนมาไหม นี่แหละ เกลียดไอ้เคสตรงนี้แหละมันถึกระบึกบึนครับ แวนอยู่ไหนครับแวนอยู่ไหนแวนไม่ยอมหนีครับได้แล้วครับหนึ่ง เราจะได้แวนไหม flicker ครับ flicker พร้อมกันทั้งสองตัวเลยครับ ไม่กล้าสู้ครับ แวนกับซาต้าไม่กล้าสู้ครับ เราก็ไปต่อ มา เอาป้อมหรือเปล่าเพื่อน เพื่อนยังไม่เอาครับ ไปป่าไปเรื่อยๆครับ เซฟิตดันข้างล่างครับ เซฟิตอยู่ไหน เซฟิตขึ้นมาแล้วครับแต่เราไปเคลียร์ creep ก่อน creep เลนล่างครับ เราเสียป้อมบนไปแล้วครับ ตอนนี้เพื่อนกำลังโดนไล่ถล่มครับ เราจะไปทันหรือเปล่า ถอยก่อนเพื่อนถอยก่อนถอยก่อน
ทุกสิ่งที่ต้องการ
ถอยก่อนถอยก่อน ใจเย็น ยังไงก็ชนะนะถ้าเล่นดีๆนะ ถ้าเกิดว่าถอยก็คือถอยนะไม่ต้องไปฝืน เราต้องรอเข้าพร้อมๆกันครับ ได้ไหมได้เซฟิตไหมได้ครับเราต้องได้ครับ ได้ครับ ซาต้าครับจะหนีไปไหนครับซาต้าซาต้าหนีไปไหนซาต้าเอาเรียบร้อย ดูว่าเราจะจบเกมนี้แล้วหรือเปล่าครับ มา น่าจะได้เนาะ เอาเลยไหมฟอร์เรน เอาไหมฟอร์เรนเอาแล้วครับไปช่วยดีกว่าเรียบร้อย จบเลยครับเกมนี้ จบได้ก็คือจบครับ เรียบร้อยครับ วันนี้เราก็ มาคร่าวๆครับ เดี๋ยววัน หลังเราเจอกันใหม่ครับมีเวลาเดี๋ยวผมทำ คลิปขึ้นมาใหม่ครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามนะครับน้องๆพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับผม เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวอุปกรณ์พร้อมนะครับเดี๋ยวผมมา stream ใหม่นะครับ <laughs> วันนี้ไม่ไหวครับอินเทอร์เน็ตก็ไม่ดีครับอยู่กลางป่าครับผม